แล้วเพิ่นเลย
ของแต่เครื่องสำอาง
แน่
เราเราจองตัวนี้เขาก็ไปจองน้ำเรา
เก้าศูนย์นั่นแหม
ค่ะ
เนาะ
ไอ้ผลทำเมาอยู่เมื่อนั้นเก้าศูนย์
อีหยังก็เจ็ดสองมาแต่ไสก็ไปไหน
เจ็ดสองมาตาอันพุ่นก็ยังว่า
สองนี่
ที่มีอาจารย์
นั่นได้มานั่น
เพิ่นดวงเพิ่น
เอายายไปนี่ยาย
ไม่ยังแล้วบัดนี้ ตึกเลข
อัน ไปอันพญานาคแม่ม่านแหม่
อาจารย์ขออนุญาตนะคะ
ก็ยังไปอันหมุนลูกปิงปองตกปอกออกมาสองเจ็ด
อาจารย์นอดบอกค่ะ
ครับ
เพิ่นดวงเพิ่นดี
จ้า
ดวงเพิ่นดี
สองเจ็ดเจ็ดสองก็ซื้อเท่านั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นจะแปลอีกว่าให้ซื้อ
ตรงเป๊ะเลย
ซื้อลอตเตอรี่อันทางหน้านั่นสองสองเจ็ด
อีกอยู่หรอก
ครับ
คันแม่นซื้ออันนี้มันได้
มันว่าออก
คันซื้อใต้ดินมันได้พันพันซื้อสามสองเจ็ดงวดหนาวไหมไปไหม
ครับ ครับ
เอา
อัน
ซื้อ
หลายๆ
ฝัน
หลายๆบัดนี้
นะ เอาหลายๆนะ
ซื้อหลายๆเติบก็บ่หลายคักดอก
แค่ ข้างๆแค่เขาเจ้าเสียวเลขมาให้เจ้าของมันตึกเนาะอันฝันว่าเขาเจ้าเอาเลขมาให้อันเพันเอาหาซีสองให้ข่อยข่อยก็ได้ว่า ไอ้พันนี่ได้ว่างวกขึ้นเทิงหัวนี่โอ้ย
อันนี้มันบ่ค่อยอันตัวมันขายเลข
งวกขึ้นเทิงหัวเป็นหนึ่งเจ็ดสอง
มันบ่ค่อยอัน
อืมติ
อาจารย์หนึ่งเจ็ดสองเทิงหัวนั่นเห็นบ่
มันบ่ค่อยอัน
เป็นบ้านเลขที่
อืม
ก็สิแม่นบ้านเลขที่ตัวนี้บ่เขาได้ว่า
อันมันมาส่งบ่มันขาดบ่
ค่ะ หาตัวเอ้า
มือใด
เหมือนแล้วเสียขวบแล้วว่าคือบ่เห็น
บ่โอ้เนาะ
บอกสู่ FC ฟังแหน่
ดีล่ะ
โทรบอกแล้วขวบ
คันว่าได้ตัวดีตัวดังกะ ให้ให้อันเอาไป
เป็นหยังคือจัง
ฝาก FC นำแหน่
บ่คือเนาะอาจารย์ข่อยน่ะฝันเขาเจ้ามาบอกเลขอยู่มันจำบ่ได้มันอือ
บอกไผก็บ่อยากซื้อนำยายก็ซื้อ10บาทหนึง
ข้างๆสงสัยอาจารย์เอาเลขมาให้ฝันว่าเขาเจ้ามาบอกเลข
ครับ ครับ
ข่อยไปบอกข่อยนี่ละฝันฝัน
ผู้ใดฝันผู้ใดฝัน
โอ้
ว่า
อีแม่
ไม่ไหน
หาสี่
ฝัน
คนฝัน
สอง
อืม
ฝันว่า
บัดที่เอาหลายๆแล้ว
ข่อยก็ได้ว่า
นี่แหละ
ล่ะ
ขึ้นบ้านเลขที่เกตสองของกองยังแค่เพื่อนเอาเลขมาให้
เห็นบ่ พูดคุณครู
เออ
เอาหลายๆแล้วล่ะงวดสิมาเด้อลูก
ข้างๆเอาเลขมาให้
เออก็บ่
เด้อ
ไอเสียบนี่
ก็หลายปานใด
นะเลยเกี่ยว
มาที่นี่หมู่เฮาสิเอา
เอาซื้อน้ำหลายๆมันสิเป็นแนวอื่นนั่นแหม่
อ่า
เราบ่เป็นดอก
ค่อยไป เออ ค่อยไป
บ้านนี้อันลูกไผ่ข่อยแม่มันบ่โทรมาแม่อาจารย์ฝันว่าเขาเจะมาบอกเกต
ว่า
พอแล้ว
สอง
ค่ะแม่
เออ
อันว่าสิซื้อพันคูณพันเพิ่นไปซื้อร้อยคูณร้อย
อืม
ลูกชายเพิ่นว่าเอาไปจะเสียงงวดรถจะไปซื้อพันคูณพันตัวมันตกแล้วรถไปรถมาทั้งรางทั้งหมดจะเป็น
เออก็บ่ก็บ่
ถือว่า
สี่พัน
ก็บ่ปานนั้นล่ะเอาจัก
ดดวงเขาบ่มีเนาะครับเนาะ
มันสิมีคะแนนเบา
เอาจักสองสามร้อยนี่ล่ะ เอาสักก้อนเย็นสิไป
เนาะ พันคูณพัน
จ้า
สองสามร้อยก็เอาจากคนสิบ่ค่ะ
เนาะ
พันคูณพันก็ได้
เนาะค่ะ อันอาจารย์งวดนี้เด้
สองร้อยสามร้อยก็ได้
วันนี้บ่ทันได้ไป
ถามอาจารย์เอาเว้าสู่ FC ฟังหน่อยค่ะ
บ่ทันได้ไปจ้า
ตั้งแต่ไปแต่
เว้า เว้าสู่
ปกติอาจารย์
บ้านดวง
FC
เราอยู่ตำหนักอาจารย์หนอด
บ่บ่เฮาก็ไปนี่บ่รู้จักได้ตะกี้
โอ้เพิ่งไปครั้งแรก บอกครับไปครั้งแรกเพิ่งไงโชคเลย
จ้า เพิ่นก็ให้โชค
ดวงเพิ่นดีเด้
วาง
ครับ
อาจารย์
ซี่ก็อธิษฐานว่า
ครับ
คันให้งวดนี่สิมาสุงวดสุงวด
ครับ อืม
คันบ่ได้นี่สิบ่มาเลย
ครับ
บอกเพิ่นนั่น
ค่ะ
แม่ขอกับปูยา
จ้าขอกระปูเลย
เออ อะไรดีไหมเราหัน
ครับ
ว่าได้
โอ้โชคดี
หันหันในสาร
ก็สิได้ไปนั่นตัวบัดนี้
แสดงว่า แสดงว่าดวงสมพงษ์กับเพิ่น
ขอกับ
ก็สิได้พาหมู่ไปแต่บัดนี้
ปูใหญ่ปูแมม
ครับ
ปูใหญ่ปูแมมแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ไปเทื่อแรกก็ได้เลย
เทื่อแรกเลยบ่เคยรู้จักซ้ำว่ามีเพิ่น
ตอนตอนย่างเขามันไผแนะนำให้ไป
อันนั่นอันน้องชายผู้อยู่สี่แยก
ผู้เพิ่นอยู่เพิ่นฮู้อ๋อเพิ่นพาไป
เพิ่นพาไป จ้าเพิ่นเคยไปเทื่อนึงแล้วเขาเจ้าก็ถูกแหม
ไปเท่าใดก็ถึงเท่านั้น
เออ เขาเจ้าไปบัดนี้ก็เพิ่นก็เลยมาชวนไป ไปลองเบิ่งว่าซั่น
กับผู้ ผู้ถือผู้บ่ถือแต่ว่า
เพิ่นน่ะเพิ่นถือได้หลายเพิ่นสิทาน คนทุกข์คนยากเพิ่นว่าน่ะ
อย่าไปด่าเพิ่น
อาจารย์น็อตเทวดาเดินดินพระเจ้า
เอองวดนี้ล่ะ
อืมแม่นแม่นแม่นแต่
ฮู้จักบ่
อย่าไป
เพิ่น
กี้เรา
ด่าอย่าไปด่าเลา
เพิ่นใจบุญเถอะเด้เห็นอยู่บ่
แต่กี้เราอยู่หมู่เก่านี่
เห็นอยู่บ่รถ
เราก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยังแต่กี้
เอปอเต็กตึงเพิ่นก็บริจาคเด้อรถตู้รถหยังหั่นนี่
อืม เออ
แล้วเขียนนั่น
ไปเบิ่งแหน่
เขาอั่นพิมพ์มาด่าเพิ่นว่าอั่นเพิ่นผิดตัว
แม่น
ตัวเด็กไว้แล้วเจ้าของซื้อบ่ซื้อดวงบ่มีมันก็บ่ได้ไปหาด่าเพิ่นเฮ็ดหยังแม่นบ่
เอ้ากระดวงบ่มีมันก็บ่ได้แหล้วเนาะ
เนาะ
เออไปด่าเพิ่น
โอ้บ่ต้องไปสนใจหรอก
แม่นอยู่
ด่าอยู่ในโทรศัพท์
ค่ะคือซุมหนูก็ถูกด่าประจำไปหาเลขบ่ถูกจักเทื่อยาม
อืม
ไปว่าให้เพิ่นเนาะในโทรศัพท์
เลขออก เราบ่ต้องไปสนใจดอกแนวบ่ดี
เอาได้หลายแล้วล่ะบัดนี้เด้อเอาได้หลายให้ได้เป็นเอาเป็นแสนโลดลูก
มื้อนั้นก็ว่าอยู่ อ้าย
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาแม่0990พันนี้บ่อั้น
ค่ะ โอ
หม้อง
ก็ไอ้
้
อื่น
บุญธรรมก็อยู่นำกันน่ะ
อันอัน
เออ
เจ้าลงมาบัด
อ๋อที่อยู่นำกันแต่ว่า
บอก
ดีน่ะ
หนูหนู
เพิ่นนี่บอกผู้นี้ล่ะแฟนตัวนี้
แต่ว่าหนูหนังเฮ็ดงานนั่งเฮ็ดงานหันหลังอยู่ทางพุ่นเนาะมื้อนั้นเนาะ
เออ
บ่แม่นเราลงมาไอ้บุญธรรมว่า
ตรง บัดนี้เราลงมาบัดนี้เลยว่า
บ่ทำคุยคุยกับเพิ่นอยู่คุยกับ
เพิ่น
เฮาก็
อาจารย์
เลยว่าเลข 09เพิ่นมัก
บ่ซื้อเนาะ
มักก็ซื้อทำแหม่นั่นพันนี่ซื้อแหม่ซื้อให้เพิ่นหน่อยซื้อแหม่พันนี่
เออ เฮาก็บ่ซื้อนำเพิ่น
พันนี่ก็ว่ามาซื้อมาซื้อเราบ่ซื้อ
บ่เฮาก็บ่ซื้อนำเพิ่น
เฮาก็บ่ซื้อ
เฮาก็ว่าแต่เจ็ดเจ้าก็ว่าเจ็ดเจ็ดสอง
อืมเก้า
เท่าไหร่มาได้แน่ตอนนั้นเนาะ
สองเจ็ดกับสองเก้าอันพ่อสองเก้าซื้อให้พ่อใหญ่ก็ได้ครึ่งเดียว
เจ้า
ค่ะ
เข้าเจ้าสิจ่ายครึ่งเดียว
อืม
เลขนั่นแหละ
สองเจ็ดนี่มันบ่อันอยู่แล้ว
ค่ะ
ซื้อน้ำไผก็บ่อันนะ
อันสองเก้าวันอัน
สองเก้าผัดอันเก้าศูนย์ผัดอันแต่อีพันนี่มันบ่อัน
อืมอันนี้ว่า
ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่น
โอ้ออกงามคักเนาะค่ะเนาะ
เด้
แล้วที่นี่พากันไปเอา
ออกงามคัก
ปกติอาจารย์ซื้อเลขนี่ปกตินี่ อันเป็นเลขฝันบ่รึเลขอิหยัง
โออ้ยฝันแน่
มักโชคนี่
เลขรถเลขล่าแน่เลข คนซามาแน่
บ่
ก็ซื้อหาบ่ซื้อหลาย
แสดงว่ามักเสี่ยงโชคอยู่เนาะซั้นเนาะ
ซื้อซื้อบ่หลายดอก ซื้อซุงวด แต่ซื้อบ่หลาย
แล้วแต่ยามมักสิบ่ค่ะ
นั่งตู้ได้เท่าใด
อีนางตูได้
แต่ว่าคนบุญเด้
นางตูได้สามหมื่น
ฮะ
เราถือ
หนึ่งมันซื้อเบิดหกหมื่น
เราถือเท่าไหรเราก็ให้คนบุญ
โอ
ติด
้
เท่านั้นล่ะเรา
ลบ
เอา
คนบุญ
จะได้แม่สายบุญบ่เพิ่น
อืม
อ่านั่งอยู่ซื่อๆ
เลาเป็นตาใจดีเนาะ
โอ้ใจดี
ไผ
นั่งอยู่นี่เด้อมุเจ้าว่า
อาจารย์
เออเลาใจดีนั่นตั่ว
ซั่นคอยสิถือเลขออกมาแล้วจะมาเลี้ยงว่าซั่น
เออ อืม
อืมแต่ว่าผู้เฒ่าสามคนสี่คนมันแจกนมหมดแม่นบ่
อืม นั่งทาอยู่นี่นั่งทาอยู่นี่
ว่าถ้าได้ถือ
บ่
เดี๋ยวถือสิมาเลี้ยงได้บ่า
บ่ให้ไปไส เอา
เจ้ตังว่าได้ถือได้เพิ่นให้ดอกผู้เฒ่ากินนมกินขนม
โอ
จน้อิ่มเพิ่นใดก็ให้พรเนาะคือว่า
เลขบ่ทันได้ออกให้กินก่อนแล้ว
เออ คนก้อนบุญ
ป๊า
ผู้ใดมากอะ
ด
แต่ว่าคนบุญดีๆ
ผู้ละสิบละเศร้าเออ
เราบ่เคยตัวผู้ใดคือว่าเขาเป็นอาจารย์แม่นบ่เขาสิเว้าปดก็บ่ได้เขาเว้าตรงไปตรงมานะ
ถือหลายๆซั่นดอก
แต่ว่าเลขตัว
เขา
แต่
นี้นี่
ต้องสอนเล็กน้อยมา
ว่าแม่ฝันเห็นอาจารย์นั่นบ่งวดที่แล้วนี่
ฝันว่าเขาเจ้ามาบอกเด็กกับกับบ่ได้ว่า
อืม
เอ่ยว่าเพิ่นผู้ใดเนาะมาบอกเด็กว่าซั่น
นี่มันก็ตรงกับเลขอันมอเตอร์ไซค์นี่สองเจ็ดกับสี่
ทั้งๆ
อืม
เก้านี่ นี่ ก็เลยมักเด้
มานี่เลขออกแล้วแม่อาจารย์เจ้ามาว่าเฮ้อมันต้องแม่นอาจารย์มาให้เลขข่อย
จ้ะ
เลขหัวขึ้นมาเลขที่คักๆเกตสองมาเลขที่มันซัว
อืม นี่บ่
นั่นเด้
นั่นเด้เฮ้ยนี่
โอ้
72
ยมันเป็น
แต่แม่น สวน
บ้าน
เป็นตา
น่ะ
เลขที่เจ็ดสองอีหลี
นายเนาะ
คือว่าข่อยนี่
ตัวนี้
โอ้ตรงๆเลยตัวนี้
เออข่อยว่าจั่งซี้ล่ะแขวข่อยเดี๋ยว
อันใดมายังสองเจ็ด
เพิ่นบ่ได้เล่าให้ไผฟังบ่
อันนี้เจ็ดสองใส่ละ
บ่บ่ได้เล่าคือว่าบ่บ่คิวหลายก็ได้บ่
แหม
โอ
เล่า
หนึ่งเจ็ดสอง
้ยหนึ่งเจ็ดสอง
เขาเจ้าแล้วเขามาบอกเลข
อันเอาสองเจ็ดสองใส่เนาะ
อ่า
โอ้ยขึ้นแต้มหนึงได้สามตัวเลยเนาะ
เขาเจ้ามาอันแรกเขามาบอกเลขว่าล่ะอาจารย์
สองเจ็ดสองเลขออก
ตุ่มเลย เออ มันออกสองเจ็ดสอง
มาบอกเลขทั้งๆสิแม่นอาจารย์มาจังมาได้น้ำเพิ่น
โอ้
เข้าตรงกันนี่ดอกว่า
เอาดี
ได้ตั้งว่าละบักหลายสิบ
นาเขาต้องเอานำกัน
งวดนี้ฝันไป
บาทสิ
เอาดีๆแล้วเฮ้าบัดนี้
งวดนี้ฝันไป
จำบ่ค่อยได้
บ่หันฝันบ่หันฝัน
สาม
ให้
งวดนี่
จำบ่ค่อยได้
ว่าดวงเขากันแล้ว
อืมมันไก่ก่อน
อืม
อืม
ว่าท่านได้ฝันแม่ไหนก็ยังบ่ฝัน อาจารย์อาจารย์เด้ค่ะ ยังบ่ค่ะ
บ่ค่ะบ่หันได้ฝันคือกัน
มีเลขมักบ่เนาะงวดนี้
มักอยู่เด้สี่เก่า
บ่
อืมมักอยู่
เลขออก
มักหันมันออกอะสองเจ็ด
แม่น
สี่เก้าบัดนี้
เลขออกวันศุกร์มัน
อ๋อเป็นทะเบียน
เริ่มมักแล้วซื้อไว้แหน่จักหน่อย
ทะเบียน ทะเบียนรถบ่ค่ะ
เลขสี่เก้าจ้านี่นี่
อ่าเห็นบ่
เลขออกวันศุกร์มันมา
เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้
ทะเบียนรถเก๋งนั่นกะห้าหกเก้าเก้าอันนี้ออกนำออกนี่
ห้าหกเอาคือออกไปแล้วเก่าเก่าๆเนาะ
เออ เออนั่นล่ะออกสองเทื่อล่ะ
ห้าหกหกห้าก็ออกเนาะ
เออออกสองเทื่อล่ะจะว่าซื้อไปทุกงวดแล้วนะเฮาว่าซั่นน่ะโอ้ยังทุกงวดเถอะแกมาว่า
ก็ไปเอาเลยมันสิตรงกับข่อยบ่ข่อยว่า
หก สอง
ข่อยน่ะมักเลขสามเจ็ดเก้าเดี๋ยวนี้
งวดนี้บ่
ติ
เออสามเจ็ดเก้า
งามอยู่เด้ล่ะ
งามคือว่าเพิ่น
งวดใดแม่
ว่านี่ล่ะ
งวดสิ
อ่าไอ้แม่แม่
มานี่ล่ะ
ก็สาม
ไหนมากตัวใดก็
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าแต่ว่าให้อาจารย์ไปเอาก่อนมันสิตรงกันกับข่อยบ่
สาม
อืมอืม
อ๋อจังใดก็รอเบิ่งอาจารย์ว่า
นี่เด้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใกล้ๆมันสิ
ไปจับปิงปอง
ใกล้ๆก่อน
มันสิแม่น
อืม
อีกแค่สองสามมือสิแม่
จังสิมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง
จะอีกแค่สองสามมือเลขสิออกนี่
ว่าเฮาสิมัด
มันสิแม่น
มัดเอาเลขตัวใดเนาะ
เออ มันสิแม่น
บ่อาจารย์เราสิจับมันสิดวงของเพิ่นบ่จะมาบอกข่อยคันแม่นเขาตรงกัน
ค่ะ
อืม
คือซื้อให้พอได้กินได้ทานเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ต้องทำบุญนำกัน
ค่ะ
ต้องเฮ็ดหม้อลงไป
คน คนสามคนในดวงเขากัน
ต้องไปเฮ็ดต้องไปเฮ็ด
ก็แม่นแต่
อืม
อันคันเฮาถือนี่ดวงเฮาสิมา
อืม
ต่อกันเด้สิมาต่อ
ข่อยซื้อสิบเจ็ด
สิแม่นอยู่ดอก
ต้องไป
มึงหัน
อืมสิมาต่อกัน
ทำบุญ
สิบ่ได้งวดเดียวสิได้แต่กี้ถือดูจนได้แสงว่า โอ้ยกูตีข่อยสิมาถามเจ้าซุงวดแล้วมาถามงวดก็ถือ
เอาละงวด
แต่ว่าอันบ่ซื้อหลาย
งวดนี้สิไปมื้อใดเนาะค่ะ
ไปมื้อจักสิบสิบสี่นี่ล่ะ
สิบสี่สิบห้าสิบหก
เจ๊ตังสิได้มาหลังสิบสี่
สิบสี่ประมาณสิบสี่นี่ล่ะ
ค่ะ
สิบสามสิบสี่นี่ล่ะ
สิบสามเจ้าก็มาสิบสี่แต่มาสิบสี่เจ้าก็มาสิบห้า
จักแต่ว่าเดินเดินผ่านมาตลอดอยู่ดอกสิแวะเล่นซื้อน้ำซื้อในน้ำแม่อยู่ก็สิถามเบิ่ง
เออเออ ก็มาคันได้มาสิมาเว้าอยู่นี่โลดดอก
จ้า
สิไปใส่สิ
เออ
อาจารย์ว่าไปแต่ดอก
ก็มาหั่นตัว
เงื่อนอาจารย์อยู่หม้องใดคะ
มามวนอยู่นี่
อยู่พูนค่ะอยู่
เด้เงินบนหลังใหญ่อยู่
หลังเดียวพวก
โอ้ปะ
หลังเดียวน่ะ
เดียวเลย
บ่โอ้
อืมอยู่ติดวัดเลย
คิดว่าน่ะ
โอ้หลังใหญ่ๆนั่นบ่
บ่ใหญ่ดอก
หลัง
แมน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 
หลังแต่เตี้ยตอดปอดแต่แปดเฮ็ดไปนำ
ก็บ่
ที
แมน
เตี้ยได้กระดอกเด้อล่ะ
แต่กี้ว่าสิบ่มาอยู่เฮ็ดบะ
มันก็เป็น
ได้อยู่
เป็นบ้าน
ทำเลดีใน
คักแต่
สวน
เรื่องของเพิ่นเป็นบ้านสวน
ได้อยู่คักแต่
ก็นั่นแหล้ว
เออบัดนี้ก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมาเลย
เป็นตาอยู่อยู่เดะล่ะ
บ้านสวน
มาอยู่เลย
ค่ะ
คือว่าบ้านสวนนี่คือว่าบ้านหลังเดียวคือว่า
คักอยู่ ค่ะ
เพิ่นจัดน้ำสวนน้ำหยังนี่เลย
ค่ะ
ข้อยไป
งาม
ไปงานแต่งเพิ่นอยู่เป็นตาอยู่
บรรยากาศดีเนาะ
มานี่ล่ะมานี่ล่ะสิมาอันนี้ดอก
ให้ งานเขาเจ้า
ค่ะให้มานี่มาเอา
มาโซกันอยู่นี่เฮาเออ
แม่ไหนโทรมาโทรบอกหนูเด้อเด้อหนูสิ
จ้ะ
ขี่รถมาหาเลย
สิบสี่สิบห้ามาโลดบ่สิบ
ค่ะ
เพิ่นหาไปได้เลขให้เพิ่น
สี่กับสิบห้านี่ล่ะ
บอกกันได้เลขโทรไปหาเนี่ย
ได้เลขให้ตู้อยู่
จ้าจ้า
เพราะว่ามามันจังบ่ผ่านจะได้เจอกันกับเพิ่นพร้อมว่าเพิ่นสิมาเว้าตัวใด
เออ สิไปอัน ไปเอากับหมูหมูคู่น้ำกันล่ะอยู่บันแกงนี่
ค่ะ ค่ะ แต่แต่ว่ามื้อนี้นี่อันเอาเอาเลขมักซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
ถือหลายๆเด้อ
จ้า
ไปเลย
ตัวใดก็ค่ะย้ำตัวเลข
สี่เก้านี่สี่เก้านี่
สี่เก้า
มัก
เอาสี่เก้าไว้
เริ่มมัก เออว่า
ค่ะ
สามเก้า
มัน ทะเบียนต่อกันแหม
อ่า ของคุณตุ๊ก
ร้อย
สองเจ็ดมันออกแล้ว
เอาสี่เก้า
บ่บ่สามสามเก้า
สี่เก้า
แม่ไหนเดตัวใดแม่ไหน
เอ้า ไอ้ถือเพิ่นเรียกว่าละ
สี่เก้าไว้
แม่ไหนเอาตัวใด
สามเจ็ดเก้านี่ล่ะ
สามเจ็ดเก้า
มาเล่นพยังนั่น
กับสี่เก้านะคะท่านผู้ชม
มันถือหลายๆนี่
ว่าไม่หยัง ไปยังไง
เอาตัวเลขแหละตัวนี้ไว้สักก่อนเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง
ให้มันถือรอดสิซ่อมกุฏิอันท่านไข่เจ็ดเก้าสิบเก้าใบ
ค่ะ
ม่วน
ต้มไข่ท่านให้เจ้าเก้าสิบเก้าใบ
ต้มไข่
เออ ให้มันถือกันเถอะ
เป็นแนวทางไว้พี่น้อง
น้อยยาย
ไลฟ์สดก็ได้เก้าสิบเก้าให้เพิ่นตรงเลย
โชคๆมันหมานสุกูสุกคนเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอรอ
เห็นบ่ได้ก็ได้ตัวเดียวเจ็ดสองสองเจ็ดก็มั่งหัน
ใกล้มือสักก่อนพี่น้อง
นี่เดี๋ยวของไอ้หนุ่ยก็ได้
เดี๋ยวจะ confirm ตัวเลขอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ยายนี่ก็ฟันเกี่ยวรถไฟกันเด้ตอนนั้น
อืม
คือสิสองหกซะบัดนี้
เป้าอยู่บ่ซื้อ
นั่นน่ะ
อ้าข้อยว่าสิ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม